การเจาะเกราะด้วยพลังงานจลน์ของกระสุนเจาะเกราะรถถังเป็นการอาศัยความเร่งและโมเมนตัมของลูกกระสุนในการกระแทกเนื้อเกราะทะลุเข้าไปภายในครับหลักการก็คือจะใช้ความเร็วต้นที่สูงมากๆครับเพื่อกระแทกเจาะทะลุเข้าไปภายในโดยตัวหัวกระสุนครับจะไม่มีดินระเบิดแต่จะใช้พลังงานความร้อนที่เกิดจากแรงเสียดทานระหว่างเนื้อกระสุนกับเนื้อเกราะเข้าไปเผาไหม้ภายในครับเพื่อทำลายอุปกรณ์ตลอดจนพลประจำรถภายในลักษณะของกระสุนประเภทนี้ครับจะมีลักษณะเหมือนกับลูกดอกนั่นก็คือจะมีหัวแหลมตัวจะเรียวเล็กไม่มีดินระเบิดครับและจะมีขนาดหน้าตัดที่เล็กกว่าขนาดของความกว้างปากลำกล้องปืนใหญ่รถถังดังนั้นมันจึงต้องมีอุปกรณ์เสริมอีกชนิดหนึ่งเข้ามาช่วยครับนั่นก็คือครอบนั่นเองโดยเจ้าครอบที่ว่านี่นะครับจะเป็นเหมือนตัวบรรจุภัณฑ์สำหรับเชื่อมต่อระหว่างกระสุนลูกดอกกับปลอกกระสุนนั่นเองครับเนื่องจากกระสุนและขนาดลำกล้องปืนใหญ่ครับมีความแตกต่างกันมากก็เลยต้องมีตัวครอบครับเพื่อบังคับการวางตำแหน่งของลูกกระสุนนั้นให้อยู่ตรงกลางปากลำกล้องปืนใหญ่พอดี